สวัสดีครับพ่อหอยคร
สวัสดีครัับ
บ
โอ้ มาโค้งสุดท้ายตัวนี้
ครับ มาแตะเศร้าเลย
มาแต่เช้าเลย
ว่าสิมาแต่มื้อวานนี่ที่พ่อหอยที่จริงแต่ว่ามันยากหลายแนวครับ
นั่นแหละแนวแม่น
แล้ว
คนเฮามีแนวยาก
คำก่อนซะบาทนี้
ดีแล้วละเมื่อคืนนี่ฝัน
เอ้า
เมื่อคืนนี่ฝัน
เมื่อคืนกับฝันอีกบ่เอ้า
แม่น
ตอนแรกที่พ่อหอยหายไว้ เลขทำพิธีก่อนที่อันดับแรก
แม่นเดี๋ยวทำพิธีก่อน
เลขทำพิธีซึ่ง ก่อนหน้านี้เคยเข้าแบบแขนๆมา3งวด4งวดติดเลขทำพิธี
แม่น
บาดนี้ปู่บอกว่าเศร้าเฮ็ด
เช่าเห็ด
บ่ให้ทำพิธีจนกว่า
บ่ให้ทำพิธี
จะได้เอาเหล็กออก
จนกว่าสิได้เอาเหล็กออกเหล็กออกแล้วบาดเนี่ย
ครับ วันนี้เหล็กออกแล้ว
รอมือดู
ครับ
งวดแรก ตั้งแต่ปูสั่ง
ตั้งแต่ปู่สั่งเศร้าให้เฮ็ด
แม่น
แต่ว่าเลขทำพิธีของหมอหอย75
75แต่ว่าเลขทำพิธีนี่มันจะเป็น975ได้
เบิ่งจัง
เลข3ตัว
เลขทำพิธีน่ะบ่ครับ
แม่น เมื่อคืนมาฝันเอาเก้าใส่ว่าซั่นอีกผู้นึงเอามาหาเอาเก้าใส่เลขล่างมันก็เป็น19ต้นตัวว่าซั่น สองคนคุยกันวัดเฮานี่หุงเฮืองเลยอยู่วัดเนี่ยคือจะคนรถจอดเพียบแล้วไปได้ยังโอ้ยพากันกินเขาว่าซั่นให้เจ้าว่าเนี่ย
ครับ
เมื่อคืนนี่ฝันว่าแห่เอาเก้าใส่ เลข3ตัวแล้วก็ เลขล่างเนี่ยเอา1ใส่ว่าซั่น19ว่าซั่นเถียงกันอยู่หั่นห้วย เขาเจ้าว่าจังซี่
เมื่อคืนนี่บ่ครับนี่
มือขึ้นนี่โค้งสุดท้ายล่อเอา19ใช้ในเลขล่างจะตัวเนี่ย ตอนเลข3ตัวนะ เอา975เลยฟันธงงวดนี้ คิดว่า เข้า
975เลย
แม่น เอาเก้าใช้75
เอ้าเดี๋ยวนะครับก่อนมือว่านนี่มือก่อน
แมน
นี่ที่พ่อหอยโทรหาผม
แมน
บอกว่าเลขตัวที่3ได้แล้ว
ได้แล้ว ได้ตัวที่เก้านี่
โอ้เลข9นี่คือกันบ่
เลขเก้านี่คือกันเมื่อคืนอย่างนี้มันเถียงกันให้ได้ยินอยู่
โอ้ เมื่อคืนก็ยังมาเถียงกันอีกอยู่เลยเกี่ยวกับเลข9 นี่
แม่น แม่น
บุ๋ย
ภูมิเจ้าที่เพิ่น
ครับ
เบิ่งแล้ว บ่แม่นอันอื่น
เอาแต่ว่าตอนนั้น ก่อนหน้านั้นที่พ่อหอยฝันเนาะ
แม่น
บอกว่าล่าง98
ล้าน98เมื่อคืนนี่เขาเจ้ามาเถียงกัน19เอา1ใส่9ว่าซั่น
โอ้หมายถึงล่างบ่ครับเขาว่าน่ะ
ล่าง ล่างล่าง
บ่แม่น8แล้วเอา1ใส่แทน8บ่นี่จังได
เลขล่าง แม่น เอา1ใส่แทน8
คือสิเอาทั้ง9ใส่8ทั้ง9ใส่1ไปโลดบ่คือจังได
แล้วแต่อัน จะพิจารณาเบิ่งครับ
โอ้
แต่ว่าเถียงกันจังซั่นละมื้อคืนนี่แต่ว่าวัดเฮานี่หุ่งมื้อคืนนี่คนหลายพากันกินข้าวอยู่ว่าซั่นเอิ้นมากินข้าวว่าซั่นไปกินนำเพิ่น
<laughs> ครับ ครับ อืม
ข้าวน่ะว่าซั่นกินอยู่ศาลานี่แล้ว
ครับ
แสดงว่าอยู่ศาลานี่มันต้องมีอันไหนจะอย่าง ก็บ่รู้คือกัน
ครับ
อาจสิได้กินอีหลีก็ว่าบ่สร้างล่ะ
ครับ
เขาเจ้ามาตุ่มหุ้มกัน
อืม
แต่ว่า เลข3ตัวให้เอาเลข9ใส่ซะ
ครับ
เลขเครื่องหน้านะ ให้เอาเลข9ใส่
แต่ว่าตอนนั้นที่พ่อหอยทำพิธีพ่อหอยบอกว่าตอนทำพิธีอยู่นี่เห็นเลข75
เพิ่นให้ 2ตัว เห็นเลข75
แต่ว่าบาทออกจากพิธีเสร็จแล้วมาเบิ่งอีกรอบนึงตัวเลขที่ขึ้นในจานเป็นเลข 1เป็นเลข71
มันเป็นเลข 1 แม่น มันเป็นเลข71แต่ว่า7นี่แน่นอนล่ะวันต่อไป
7นี่แน่นอนอยู่แล้วล่ะ
แน่นอนอยู่แล้วล่ะ
แต่ว่าสิเป็น5ที่เห็นตอนทำพิธีหรือว่าสิเป็น1หลังจากที่สิทำพิธีอันนี้ก็บ่แน่ใจคือกันแต่ว่าพ่อหอยคิดว่าฟัน75
แมน บ่แน่ใจคือกัน 75เพราะว่าเลขทำพิธี
ครับ ให้ว่าเห็นตอนในตอนทำพิธี
แมน
ก็เลยคิดว่าฟันตัวนี้ล่ะ
แมนให้เอาเก้าใส่มาฝันตืมบัดนี้
แล้วกับ หลักร้อยเก้า
9เท่านั้นล่ะ เลขล่างลองพิจารณาเบิ่งเพิ่นว่าให้เอา1ใส่เก้าไว้ซั่น
ครับ เอาหนึ่งใส่กับใส่ทำตัวสั่น
ลองเบิ่ง เพราะว่า อันนี้มันเป็นจังซั่นอีหลี
ครับ
แต่ว่าพ่อหอยบ่ซื้อหรอก
ครับ
สิบ่ซื้อเลขจัก งวดวันไป2งวด3งวดคันอดได้งวดนี้ก็สิงวดหน้าก็สิบ่ซื้อกันนี่ล่ะมีแค่นี้ล่ะ
ครับ
แต่ว่าเอาเลขเก้าใส่ ครับครับเลขบนน่ะเอาเลขเก้าใส่
อันนี้เป็นเลข ทำพิธี
ทำพิธี เลขทำพิธี คิดว่า มาแน่นอน งวดนี้
มาแน่นอน
มาแน่นอนบ่บนกับล่าง
มั่นใจบนหรือล่างกว่ากันครับพ่อย
มั่นใจบน
มั่นใจบน
แมน
เลขทำพิธีนี่
แมน เลขทำพิธีเพราะว่ามันเห็นชัดเหลือเกิน
เอา ชัดเจนคักเลยเป็นบ่
ชัดเจนครับ ขึ้นใน การหันดอกไม้เลย แมน ขึ้นในจานขันดอกไม้ น้องเอฟซีเราเบิ่ง
ขึ้นกลางขันดอกไม้เลยตัวเลข
<laughs> แมน ขึ้นการขันดอกไม้
ที่จริงคันมันขึ้นแดงจึงครึ่งนี่แข้งสิมั่นใจที่พ่อหอย
แมน แต่ว่าอันนี้เห็นชัดเจน
ครับ
บ่ล่างคือเก่าออกไป
บ่เลื่อนบ่ล่าง
บ่เลี่ยงบ่ล่างแต่ว่ากับมั่นใจเพราะหอยมั่นใจ
ครับ
คิดว่างวดนี้ เขา บ่บนกับล่าง
มั่นใจบนตี
แม่นมั่นใจบน
นะครับ แม้แต่ว่าล่างนี่จังไดก็ยังติดเก่าคือเก่าเนาะ
แม่น
ตอนนั้นที่เพิ่นมาโซกันให้ได้ยินคือล่างออก98
เลขมาศูนย์ ออก98
98นะล่างบัดนี้ ล่าสุดมา เมื่อคืนนี้เนาะเป็นต่อให้ว่าเป็นคืนก่อนหวยออกซะ
มือขึ้นนี่ แม่น มาเถียงกันว่าเอาหนึ่งใช้เก้าว่าซั่น
เอาหนึ่งใส่เก่า
เล
บาดนี้ ล่างนี่สิฟันบ่บ่หอยเลขสองหาง
ขสองหางแล้วแต่พี่น้องแต่ว่างวดนี้พี่อัน พ่อหอยว่าสิบ่ เล่นว่าซั่น
ครับ ดีแล้วล่ะครับพ่อหอยพักลองเบิ่ง
พักล่องเบิ่ง
หาเทื่อสมมุติว่าพ่อหอยเพราะว่าพ่อหอยเป็นผู้ฝันเป็นผู้ทำพิธีเนาะ
แม่น
ตะเก่าถ้าโบราณเพิ่นสิถือเคล็ดว่าผู้ให้บ่ซื้อ
เพิ่นบ่อยากให้ซื้อ แม่น
ครับ ให้ว่า แบ่งปันบุญบารมีให้เพิ่น
แม่น
ให้โชคให้ลาภเพิ่น
ให้โชคให้ลาภเพิ่น
ครับ ของบ่ซื้อเอ้าบัดนี้ล่างนี่ระหว่าง91กับ98มักตัวใดก็กัน
อันเบ้าเลี้ยงมักนี่ล่างนี่เนาะ
ครับ
กะมัก98
มัก98แม่นบ่
แม่นแต่เพิ่นมาเถียงกันเมื่อคืนนี้
แต่ว่าเพิ่นมาเถียงกันเมื่อคืน เอาฟังเอาเด้อครับพ่อหอยมัก98แต่ว่าเพิ่นเถียงกันเมื่อคืนว่าเอา1ใส่9
เอาหนึ่งใส่เก้า
นะครับให้ว่ายังมักโตที่ใดที่แรกอยู่
แม่น
อันนี้คือความชอบเนาะแต่ว่าในความฝันนั่นค่ะคือ
ครับ
ทั้งสองรอบหั่นละก็บอกว่าล่างคือกัน
ล่างคือกัน กับพิจารณาเอาครับพี่น้อง
เอา
พ่อหอยก็ให้แนวทางในแค่นี้อันนี้ความฝัน
ครับ ครับ
เพิ่นมาเถียงกันให้ฟัง
ครับผม เอาตัวเลขก็คือไงพอเห็นชัดอยู่ดอกพ่อหอยหันออกมาทางเสียงอีกหน่อยนะครับนั่นละ อีก หันออกมาทางสีไหมจังบ่ เออ มันแสงสว่าง เนาะครับสรุปโค้งสุดท้ายพ่อหอยครับฟัน975ครับ
975
975ล่างนี่คือ ฝันทั้งสองรอบรอบแรกเพิ่นมาบอก98ล่างรอบที่สองเมื่อคืนนี่ล่าสุด เขาว่าสุดโสมาเถียงกัน
มาเถียงกัน
ว่าให้เอาเก้าได้ใส่หนึ่งให้เอาเอ้ยให้เอาหนึ่งใส่เก้า ให้เอาหนึ่งใส่เก้าเลขล่างให้เอาหนึ่งใส่เก้า นะครับแต่ว่านี่แหละก็เลยกลายเป็น19มีสองตัวแต่ว่า พ่อหอยมัก98หลายกว่า
แม่น
เป็นเพียงความมัก
เป็นเพียงความมัก
ครับแต่ความฝันฟังเอาเด้อ
ความชอบ ฟังเอาเด้อ ของมันนี่มันมักไผมักมันแต่เป็นเพียงความมักว่าต่อไปแต่ว่าเป็นเลขฝัน
ครับ ครับเป็นความชอบ ครับ อ้าวโอเคครับทั้งเลข บน เอาเป็นเลขทำพิธีเลขล่างเอาเป็นเลขฝัน
แม่น
โอเคครับผมเอาละพ่อหอยบัดนี้มา
ครับผม
ปู่คือว่าปู่มา
ปู่เพิ่นเอาเลขมาไว้แต่ว่าบ่ทันไปเบิ่งเทื่อ
ว่าได้เลขไหนบ่ฮู้เลย
บ่ อยู่หั่นได้อว่าซั่น
อยู่ศาลาหั่นบ่
อยู่ศาลาหั่นแหละน้ำปู่วันว่าซั่นเพิ่นสร้างไว้
โอ้เดี๋ยวผมสิไปซองเบิ่งซะดอกซั่น
แม่น
ครับเอาก็ท่านก็ขอบคุณพ่อหอยหลายๆครับ
ครับผมโชคดีทุกคนเด้อพี่น้องกันเด้
อ้าวครับผม ได้มาแล้วครับ ตัวเลข ของปู่สถานถ้ำครับ ปู่เอามาส่งให้ไว้มื้อเช้านี้ครับ นี่ครับ เบิ่งดีๆเด้อครับผม นี่ มีเลข มี เลข4ตัวข้างบนนั่นเป็นเลข1เลข5เลข4เลข6นะครับเป็นเลข4ไอ้นั่นของเพิ่นนะครับ เลข4เสาซะไป <laughs> นะครับเลข4ตัวมี1มี5มี4มี6นะครับเนาะแต่ว่าเลข3ตัวที่ปู่เพิ่นจับให้เพิ่นจับจังซี่ครับ846 715 583นะครับแล้วก็612นะครับ ครับลองพิจารณาเบิ่งครับผม เลขปู่สถานถ้ำครับ หาเทื่อมี ผู้มักนะครับเนาะหาเทื่อมีผู้มักบ่มักกะผ่านไปครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่าน นะครับเป็นเลขปู่สถานธรรมครับผม อ้าว บานี้เดี๋ยวบานี้แอดก็สิได้ไปหาอาจารย์ไข่ต่อครับผมจังได้กะรอติดตามกันเนาะครับเนาะ ครับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ